กรรไกรแล้วตัดแบ่งนะ อีกครั้งหนึ่งคุณไปเล่นมันบ่อยๆเดี๋ยวคุณก็เก่งก็เหมือนในแอป ไอ ที เอส เราถ้าเล่นบ่อยๆก็เก่งเองเนาะ นี่แหละเห็นไหมเสร็จแล้ว แล้วเราก็ไปข้างบนปุ๊บตรงถัดไปเนาะถ้าเกิดอันเนี้ยเราไว้ในฉบับล่างก่อนเดี๋ยวเราก็มาจริงๆอ่ะถ้าเกิดคลิปที่ดีควรไม่ควรจะไปไว้ในฉบับล่างนะคะคือเอ่อทำเสร็จก็โพสเลยนะแต่พอนี้พอนี้อันเนี้ยคือจะตัดต่อก็เลยทำอ่าก็เลย อ่ะตอนนี้จะเสร็จแล้วนะตอนนี้ก็คือใส่ตุ๊กตุ่นตุ๊กตาใส่แคปชั่นใส่ตัวหนังสือเสร็จก็โพสได้เลยนะอ่ะตอนนี้คือตัวหนังสือเนาะตัว A อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราชี้ไปตรงนี้ทุกคนไม่เห็น เนี่ย A ใหญ่ A เล็กเนี่ยก็คือตัวหนังสือ นะตัวหนังสือทุกคนกดไปที่ตัวหนังสือเสร็จก็เขียนได้เลย เขียนว่า หยุดดูคลิปนี้ใช่ไหมคะ เออ หยุดดู คลิปนี้
มันมันไม่ตัด
จะตัดตรงไหนครับ
สามนาที
หมายถึงจะตัดตรงไหนครับจะตัดตรงนี้ใช่ไหม ก็เข้าไปที่กรรไกรครับเอาเข้ามาให้
สามนาทีพลิกชีวิตเห็นไหมคะ
เรียนสักสองวันนะ
กรรไกรครับ ใช่ครับแค่นั้นเองครับ
อ่าหยุดดูคลิปนี้สามนาทีพลิกชีวิตเสร็จแล้วให้มาที่ตรงไหน
ก็จะโพสต์แค่นี้เหรอ
ตัวหนังสือแดงๆเนี้ยหรือสีดำสีอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณอยากได้สีแดง
ก็ต้องเปิดฉบับ มันก็จะเลือกแค่นี้
คุณใช้สีแดงอยากได้สีดำใช้สีดำเนาะ
แต่ถ้าเราจะ
คุณมิ้นชอบใช้สีแดง
ตัดได้ตัดก่อน
กดไปหนึ่งครั้งแล้วก็กดไปที่ตัว
อย่างนี้ตัดกันได้แล้ว
A แล้วก็สี่เหลี่ยมอันนี้นะกดไปหนึ่งครั้ง
ต้องตัดแล้วมันสั้นไปเปล่า
มันจะเป็นพื้น ขึ้นมาเป็นสีขาวแล้วเนาะ
ใช่ลองก่อนถ้าเราจะเอาเลยแล้วก็กดถัดไป
อ่านูนขึ้นมาแต่ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะเป็นสีแดงเห็นไหมคะทึบๆถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งตัว A สี่เหลี่ยมนะก็จะกลายเป็น
ได้ได้
ทึบเอ่อแต่บางลงใช่ไหมคะ
ก็เราก็บันทึกเอาไว้ไงก็ถัดไปก็
อ่าอยู่ที่เราว่าเราจะเอาสีอะไรถ้าหมอมิ้นอยากได้สีนี้
ถ้าเราจะบันทึกก็กดถัดไป
เอาแบบ
ก็เอามือเนี้ยแตะที่หน้าจอแบบเนี้ยหนึ่งครั้งพอละนะ
ไม่ถ้าเรา
คือได้ละได้ได้สีที่ต้องการกดหนึ่งครั้งปุ๊บมันก็มาละ
จะร่างไว้ก่อนก็กดถัดไปก็เนี่ยร่างเอาไว้ไงก็ร่าง
คราวนี้ก็เอามือเราเนี่ยไปลากไอ้ตัว ตัวเนี้ยขึ้นมาข้างบน
ไป
ไหมคะถ้าเราอยากให้มันใหญ่แล้วก็แค่เอามือถ่างออกนะ
เห็นไหม เนี่ยฉบับร่างมันก็เขียนว่าฉบับร่าง
ปึ๊บเนี่ย
ก็
ถ้าอยากให้มันเล็กกว่านี้ก็เอาให้มันเล็กลงแล้วให้มันจับอยู่ในระบบระเบียบที่เราอยากให้มันเป็นเห็นไหมแค่นี้นะโอเคไหม
โอเค
แล้วเมื่อกี้ก็คือทิ้งไปแล้วไง
แล้วเราอยากให้ไอไอตัวตัวตัว
ใช่ครับตัดทิ้งไปแล้ว
ข้างบนสุดเนี่ยเขาเรียกว่าแคปชั่นอะออกมาแค่แป๊บเดียวแล้วหายไป แล้วก็แค่กดหนึ่งครั้ง มันจะมีคำว่ากำหนดเวลาเห็นไหมคะกำหนดระยะเวลาเห็นยัง กดหนึ่งครั้งไปที่กำหนดระยะเวลา เสร็จแล้วเนี่ยข้างล่างเนี่ย คุณมิ้นต้องออกจากที่นี่อีกครั้งหนึ่งเนาะเพื่อที่จะไปลากตั้งแต่ตรงปลายปลายนี้นะลากตั้งแต่ตรงปลายให้มันลากขึ้นมาข้างบนนะแต่ตอนนี้ขอมิ้นออกจากจอแป๊บหนึ่งก่อนแล้วก็ไปลากก่อน